แอนตี้เลน
ฮัลโหลได้ยินปะ
ครับ
ใครวะ
ใน
อ๋อตี้คุณ
ในสมิน สมินไง
คิวเราใช่ไหมคะ
คิวเรานี่พี่
ใช่ใช่ใช่
เฮียเอ็ก
แรงนะ
ใส่อะไรเนี่ยใส่กันสโตนกันไฟ
ผมเล่นเหมือนเดิมใช่ไหม
อัน ไฟกัน
กันสโตนกันไฟ
ทะเลแรงใช่ไหมคะ
แรงแรงแรงสไนก็แรงสไนแรงกว่าฉันอีก
โอ้
ให้ผมจี้ใครอ่ะพี่
ที่สไน
อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมที่เราคุยกันนะก็คือเล่นแบบจับจุดเล็กแล้วคอมจุดเล็กนะ
อ่าอ่า
ไปหรือไม่เอา
แม่ง
ตัวดอ
เปิดไอ้นี่ไงคือเราเปิด
มาแล้วนะ
เปิดไอ้นี่ไม่ทัน ดิ
น้องเฟดได้เฟดนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะดึงก่อนดึงหน่อย
จุดไหนโดนบ้าง
โดน
ผมผมผม
หกหก
สไนไวมาก
โอเคครับ
คุณน้องดึงหน่อย
ตายตายตายสไนตาย
ดึงค่ะ
สไนตาย
โอ้ดึงดึงใครเนี่ย
เอกตายครับเอกตาย
ตาย จะตายครับ
แกได้ไอ้ยิงพีชอยู่ยิงพีชอยู่
โอเค
เราจุดเล็กจุดเล็กจุดเล็ก
ได้แล้ว
พี่ตายพี่ตาย
จุดเล็ก
ไปหน้าบ้านนะ
ตาย
ขวาไหวไหมขวาไหวไหม
ไปไปไปขวาสบายขวาสบาย
ได้แล้ว
ตาย
อุ้ย โอเคเอาเลยเอาเลย
เราอยู่ตรงไหนเหรอคะ
กำลังกลับครับแป๊บนึง
คุณปัดซ้ายโดนนะระวัง
อ่ะต้นไม้ให้ด้วยน้อง
ผมอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้าย
ใช่
เข้ามาเข้ามา
เขามานะคะ
พีชอยู่ยิงพีชอยู่
เอามาต่อคุณเจ้าค่ะ
ไม่โดนอ่ะ
กำลังตัดสี่กำลังกำลังตัดตัด
ตายพี่ตายครับ
เขาแบ็คโคเขาแบ็คโค ไหวใช่ไหมสองคน
ไหวไหวไหวสบายสบาย
โอเคเราตายแล้ว
ยังไม่มีใครมาค่ะเลขหก
นินจาอยู่นี่ก๊อฟขุดหน่อยขุดหน่อย
ต้องเปลี่ยนหน่อยครับ
จุดเล็กจุดเล็ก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 หนึ่งเล็กหนึ่ง
เอ็ดครับเจ้า
อุ้ยโดนจับ
เขามานะคะ
ขวาไปสองคน
ดึงหน่อยดึงให้
สามคน
ดึงค่ะ
ที่ อ่ามาช่วยมาช่วยผม
ตาย
เขามาสองนะคะเขามาสามค่ะเลขหก
อยู่อยู่เราอยู่สาม น้องอยู่ในไทม์ฟิวอะระวังนะ เราจะตายเราตาย
ยิงเอาเอาสไนหน่อยเอาสมิธหน่อย ตายว่ะ
ชุบหน่อยได้ปะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ อ้าว
เป็นลูกเลย ยิงสไนอยู่ยิงสไนยิงเพจอยู่
กำลังกลับสี่กำลังกลับสี่
ดึงหน่อยดึงหน่อย
โลสี่
มาเก้ามาเก้ามาเก้า
พูดนะคะครูดาว
หน้าบ้านโดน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 
เลขหกหนักอะ ถอยมาหน้าบ้านก็ได้
เล็กหน้าบ้านกลับไปหน้าบ้าน
หนังห้องนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตั้งเดี๋ยวค่อยตั้งป้อมมาถอยก่อนถอยก่อน
น้องตาย คุณเดินคุณเดินอยู่ตรงไหนคะ น้องเกิดเนาะ
ก๊อฟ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 โอเคสวย เอามาเหยียบสี่หน่อยมาเหยียบสี่หน่อยก็มาเหยียบสี่หน่อย
เหยียบสามอยู่
ยิงเสกให้อยู่ยิงเสกให้อยู่
โอเคกำลัง กำลังเหยียบเหยียบเหยียบเจ็ด
สามว่างเราเรากำลังจะได้ หนึ่งได้ไหมหนึ่งได้ไหม
ตายตายตายสไนเขาตาย
โอ้โหตาย
เข้าเลยเข้าเข้าหกเลยเข้าหกเลย
เราไปหนึ่งนะ เราไปหนึ่งนะ
น้อง
โอเค
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยยึดก่อนยึดก่อน
สี่ตายหมดนะกำลังไปหน้าบ้านเขา
อีกติด
กำลังโหลดหนึ่งอยู่ค่ะ
โอเคได้หกครับได้หก
โหลดหนึ่งอยู่นะ
กำลังไปหกค่ะ
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
ถึงหกค่ะ
หน้าเขาตลอดหน้าบ้านเขา
ค่ะค่ะ
ตาย
หกไม่มีคนนะคะ
ยืนก่อนยืนก่อนของน้องยืนก่อนระวังนะเขากำลังไปตรง
ได้ค่ะเข้ามาแล้วนะคะ
เอาสามอยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหายืนก่อนยืนก่อน
แต่น้องอยู่
เอาสามอยู่ เอาสามอยู่ เอากเอาเจ็ดหน่อย
ลงมาโดนจับ
เอาเจ็ดหน่อย
น้องตายค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
อ่า
ชุบแล้ว ชุบแล้ว ยืนไว้
ค่ะ
ยืนไว้ เรา เราเยอะกว่า เราเยอะกว่า
รับคุณเจ้าค่ะ
ผมที่พระอยู่นะ
เออโอเคสวยวิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
หกไม่มีคนนะคะ
เลขเก้าเขามา
โอเคยืนไว้ยืนไว้
ไปเลขหนึ่งคนหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป
เลขหนึ่งเลขเจ็ดโอเค คุณน้องคนเดียว
ลงมาหกค่ะ
ไลคิว
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้เขาได้ไปแล้วอ่ะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนแป๊บนึงคุณน้องนอนไว้ก่อนนอนไว้ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยโดนว่ะ
อุ้ยโดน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 
เลขเจ็ดเลขเก้าเลขเจ็ดเก้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขเจ็ดเลขเก้า
วิ่งใหม่วิ่งใหม่
เลขเจ็ดเลขเก้า
เอาไปคุณน้องเฟดเฟดก่อนก่อน
เฟดนะคะเฟดค่ะ
เอ้นินจาเขาตายไปแล้ว
อยู่เลขสามอยู่เลขสามเราอยู่เลขสามกำลังโหลด ใกล้จะได้แล้ว
เออ
อันนี้คุณเจ้านะคะ
ไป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 หก
หน้าบ้าน
เลขหนึ่งหน่อย เลขหนึ่งหน่อย
หน้าบ้านขึ้นแล้วหน้าบ้านขึ้นแล้วสามสอง
คุณเจ้าค่ะข้างหลังมีซุปโต
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ครับตายแล้วครับตาย
เจ็ด
เฟดค่ะเฟดค่ะเฟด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 
เกิดตายเกิด ตายตายตายคุณโนตาย
เลขเลขเจ็ดหน่อยเลขเจ็ดหน่อย
คุณโนเกิดนะ
ก๊อฟเจ็บ เอาเจ็ดทีมเอาเอาเจ็ดสวย
หน้าบ้านเขาก็เรากำลังโหลดอยู่
เฟดต่อค่ะเฟดต่อไม่ต้องทาย
แค่นั้นแหละ
โอเค
เย้
เอ๊ะ
งงงอยู่นะ
มินเขาฆ่าใครมาวะ แต่ฝั่งหกอ่ะมันเยอะนะมาทีละสามเลย
ผมฟันพระเขาไม่เข้าเลย ไอ้ที่